เชื่อด้วยศรัทธา พญาปุริสาท ในตำนานเล่าขานกันว่า ท่านเป็นหนึ่งในบริวารของท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจและยักษ์ทั้งปวง มีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย และคอยดูแลพฤติกรรมของบริวารต่างๆ และยังมีความสามารถจับกินภูตผีปีศาจที่ไม่อยู่ในโอวาทเป็นอาหาร ลักษณะเด่นของพญาปุริสาท จะมีลักษณะเป็นยักษ์ที่มีส่วนผสมผสานของความเป็นคนและสิงห์ หรือมนุษย์ครึ่งสิงห์ที่มีปีก มีความเชื่อกันว่า ผู้ที่บูชาพญาปุริสาทจะบังเกิดตบะเดชมหาอำนาจ และเป็นที่ยำเกรงแก่เหล่าภูตผีดวงวิญญาณ และปีศาจทั้งหลาย และยังสามารถปกป้องคุณไสยมนต์ดำ แก้และป้องกันอาถรรพ์ฝันร้าย และลางร้ายต่างๆ นานับประการ อีกทั้งยังมีความเชื่อกันว่า ท่านสามารถดลบันดาลให้อยู่เย็นเป็นสุข ทุกทิวาราตรี มั่งมีทรัพย์สินเงินทอง ข้าวของสมบัติ พิพัฒนมงคลจำเริญด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย เป็นยิ่งนักแล คาถาบูชาพญาปุริสาท ให้กล่าวนะโมสามจบ แล้วว่าตามดังนี้ Imāni sakkārena พญาปุริสานัง mahādevā sirasā namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Dīghamatthanaṃ พญาปุริสาทานัง mahādevā amhe saparivāre anurakkhantu sabbadā. ผู้ใดกล่าวเป็นประจำ ทุกค่ำคืนก่อนนอน เชื่อกันว่า ฝันที่ร้ายจะหายกลายเป็นดี มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ ดีนักแล